สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนกินขนมนะคะ นี่ตัวนี้อร่อยจ้ะ นี่มีเด็กแซว ชื่อขนมนะคะ มาริทอสโซ่ นี่น่ากินไหม จะเป็นขนมปังนะคะ ไส้ครีมสด ตัวนี้ เราจะมาชิมนะคะ แกะแล้วนะ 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 นี่ ครีมสดอร่อยมาก ขอบอก นี่ มันมันสว่างจัง นะคะ ลอกอันนี้ออกก่อนนะ อร่อย เคยซื้อมาชิมแล้วนะคะ อันนึง แต่ว่าตอนนั้นแบบ ไม่ได้ เอามารีวิว ไม่อยากให้เห็นครีมสดชัดๆจังเลย ทำไงอ่ะ นี่เหรอ อ่ะ กล้อง โอเค นี่ไง เห็นไหม ครีมอ่ะ ดูดิ จิ้มให้ดู นี่ ดูดิ อืม ขนมปังก็นุ่มๆนะคะ ครีมสด ดูดิ ชิมแล้วนะ อืม ครีมสดอร่อยมาก ละลายในปากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม บอกเลยว่าชิ้นนี้จะหายเข้าไปอยู่ในท้องเราภายในพริบตา อืม อร่อยอ่ะ เนี่ย อืม น่ากินมากอ่ะ ไม่เลี่ยนอ่ะ กินแล้วแบบ ละลายในปาก อืม แซ่บมาก ไม่เลี่ยนเลยขนาดกินแบบหลายคำแล้วนะ นี่ดูดิ ดูดิ นี่ อืม หมดเร็วมาก อืม อร่อย อืม หมดแล้ว อร่อยมากเลย เดี๋ยวหลังมีอะไรอร่อยๆจะมาชวนกินอีกนะคะ บ๊ายบาย